สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำในวันศุกร์สามารถขึ้นมาทะลุระดับ สามพัน เหรียญได้ ก่อนจะมีแรงเทขายทำกำไรกลับลงมาปิดที่ระดับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญ ภาพรวมราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นทะลุ สามพัน เหรียญได้เร็วกว่าที่คาดการณ์ โดยจากภาวะความไม่แน่นอนของสงครามการค้าที่รุนแรงขึ้นและขยายวงกว้างทำให้เกิดความกังวลจากนักวิเคราะห์หลายฝ่ายมากขึ้น เกี่ยวกับผลกระทบที่จะตามมาเศรษฐกิจโลกต่อและต่อสหรัฐด้วย ขณะที่สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบเดือนเมษายนเพิ่มขึ้น หกสิบสาม เซนต์ หรือ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบเจ็ดจุดสิบแปด เหรียญต่อบาร์เรล ท่ามกลางความตึงเครียดในทะเลแดง โดยสหรัฐเปิดฉากโจมตีทางการทหารครั้งใหญ่ต่อกลุ่มฮูตีในเยเมน จากการที่กลุ่มฮูตีได้ก่อเหตุโจมตีการเดินเรือในทะเลแดง พร้อมทั้งเตือนอิหร่าน ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของกลุ่มฮูตี ว่าต้องหยุดให้การสนับสนุนในทันที ขณะที่ทางด้านสงคราม รัสเซียและยูเครนยังไม่มีความชัดเจนในข้อตกลงยุติยิง แม้ว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน จะแสดงการสนับสนุนข้อตกลงหยุดยิงในหลักการ แต่กำหนดรายละเอียดหลายข้อที่ต้องการคำอธิบายอย่างชัดเจนก่อนที่รัสเซียจะยอมตกลง ขณะที่ยูเครนรับรองข้อเสนอดังกล่าวของสหรัฐไปแล้ว ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แก่ ซี พี ไอ และ พี พี ไอ ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นทะลุ สามพัน เหรียญขึ้นมา ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เมื่อวันศุกร์เปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดแปดสาม จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง หนึ่งร้อยสามจุดห้าเก้า ถึง หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์เก้า จุด ก่อนจะมาปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดสาม จุด เรียกได้ว่าดัชนีดอลลาร์เหวี่ยงขึ้นลงในระดับล่าง โดยที่ค่าเงินบาทไม่ได้แข็งค่ามากนักโดยเช้านี้อยู่ที่ระดับ สามสิบสามจุดหกเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ และมีแนวแนวรับที่ระดับ สามสิบสามจุดห้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่ราคาทองคำไทยปรับตัวขึ้นตามราคาทองคำตลาดโลก โดยขึ้นไปทำ all time high ใหม่ที่ระดับ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทต่อบาททองคำ เรียกได้ว่าราคาทองคำทะลุแนวต้านสำคัญที่จุดสูงสุดเดิมที่ระดับ สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำขึ้นมา ขณะที่กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวันศุกร์ซื้อเข้า ศูนย์จุดหก ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ เก้าร้อยหกจุดสี่เอ็ด ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำทะลุแนวต้านทางจิตวิทยาระดับ สามพัน เหรียญขึ้นมา โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สามพันสิบ เหรียญ แนะนำให้ขายทำกำไรบางส่วน และซื้อเข้าเมื่อราคาอ่อนตัว สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันสิบห้า เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ ส องพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันยี่สิบ เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สามพันสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สามพันยี่สิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ